สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel99 อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ดาวจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่น้องกำลังหัดเดินนะคะ <laughs> ดาวพาน้องฟิลิกไปฉีดวัคซีนมานะคะ1 ขวบนะคะ ก็โดน2 เข็มนะคะที่แขนนะคะ แขนสองข้างนะคะ น้องซ้ายขวาเลยนะคะ วันนี้โดนคุณหมอฉีด2 เข็มเลยค่ะ แล้วก็คุณน้องก็กลับมาก็มีอาการที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นไข้นะคะ คุณแม่นะคะ จะต้องรีบเอาแซมบัคทาให้น้องทันทีนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นไข้นะคะ ดาวก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่า เวลาลูกฉีดวัคซีนก็จะเป็นไข้ขึ้นตลอดนะคะ ดาวจะใช้แซมบัคนะคะ ที่ดาวติดมาจากเมืองไทยนะคะ ทานะคะ ใครที่อยู่ที่เมืองไทยก็เอามาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้เอามาทาเวลาน้องต้องฉีดวัคซีน อันนี้ก็คือเป็นความที่ดาวทำนะคะ ดาวจะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้อักเสบแผลที่ฉีดนะคะ แล้วก็น้องจะไม่เป็นไข้นะคะ ใครอยากทำตามก็ได้ ใครไม่ทำตามก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ให้ฟังคลิปนะคะ อันนี้น้องก็กำลังเล่นก็แม่คุณแม่ก็สบายใจมากที่น้องแบบไม่ได้เป็นไข้เดี๋ยวจะหมอบอกว่ามีอาจจะเป็นไข้นะคะ ภายในอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาจจะมีอาการไข้ขึ้น ก็เดี๋ยวเราจะติดตามต่อไปนะคะ ว่าน้องจะเป็นไข้ไหมนะคะ น้องฟิลิกครับ น้องฟิลิก say hello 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 สวัสดีครับ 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 ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ยังไงวันนี้ดาวไปแล้วนะคะ เอาความน่ารักของน้องฟิลิกมาฝากนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับคุณแม่ดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย บายบาย บายบาย